ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็จะไปตามคุณแม่หมอนะคะ แม่หมออนามัยนะคะ งวดนี้แม่หมอบอกว่าฝันแล้วนะคะฝันต้องงวดนะคะ เพิ่นบอกว่าฝันเห็นยาเพิ่นนะคะฝันเห็นยาย่ามใดเลขมักจะออกตัวนี้ออกเลขเบิ้ลนะคะ จะเบิ้ลตัวใดไปฟังไปชมน้ำกันเลยค่ะค่ะแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
มาตาม
จ้า
ครับ
ตามคุณแม่หมออีกแล้วพี่น้อง FC ก็อยากให้นนทิยามามื้อนี้ลุงเฮงมากก็เลยถือโอกาสมานํกันทั้งสามคนนะคะน้องอันกับมานะคะ แม่เป็นยังไงสำบายดีบ่
สำบายดีจ้า
เบิ่งบรรยากาศงานเพิ่นนะครับ
อืม
คลิปก่อนพอเฮงบ่ได้มานะครับ
อ่ะทายซะสันบ่ได้มา
อืม คลิปก่อนบ่ได้มาบ้านแม่นเฮือนเพิ่นอยู่ชุมชนบ่แม่นเด้อครับ เด้ออยู่ผู้เดียวกลางทง
อยู่ผู้เดียวกลาง
อืมหลาน
อยู่กับหลานสองคน
บ่อันเฮือนแหม
โอ้
เฮือน
จ้า
เฮือน
อยู่หลังเดียวกลาง
จ้า
แม่นเฮือนอยู่ผู้เดียวกลางทง
ทงจ้าอืมบ่ได้ว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียว
อัน ข้างตรงข้ามกันมันสิเป็นผีปราสาท
เอา
ฮะ
มีภาษาบ่ครับนะ
เป็นผีปราสาทแม่น
นี่บ่ทางหลังผมนี่บ่
เอาแม่
แม่น
อ่
ตอนมาอยู่ที่
เอา
าบ่บอกก็บ่รู้เด้อพี่น้อง
แรกที่แรก
ครับท่านเพิ่นว่านี่มันนี่เป็นผีภาษานะครับ
ผีปราสาทเก่า
อืม ภาษาเก่าบ่แม่
จ้าแม่นตอนมาอยู่ที่แรกที่แรกอ่ะเคยเห็น ตอนมานอนคืนที่แรกอ่ะฝันขึ้นมาขึ้นเฮือนใหม่นั่นมากับหลาน
อืม
อ
หลานน้อยๆอยู่เด้หืลาน
ม
อันร้าน
ได้ประมาณสองปีตอนตอนอุ้มหลานมานี่
ร้านสองขวบเอามานำกัน
นั่นเออเอามานำกันก็เลยมาฝันฝันว่ามีผู้เฒ่าสองคนขวมน้ำมา
จ้า
ขวมขวมสาหน่วยนี่ละมาขวมสามาก็เลยมากับหลานหน่อย
ความน้องสาบ้านนี่บ่ครับ
ผู้ผู้พ่อใหญ่น่ะก็เลยว่า ก็เลยถามว่าพ่อเจ้ามาหยังที่แรกอันถามเนาะถามในคำฝันพ่อจะมาหยังโอ้ยมาเบิ่งเฮียนใหม่มึงซื่อๆล่ะนางว่าซั่น
จ้า
เพิ่นว่าบัดนี้ผู้หลานก็ยืนอยู่หั่นล่ะตะกี้มันบ่ทันได้มีหัวมันบ่ทันได้มีหัวมันเลยว่าให้เขานำแหน่ให้เขานำแหน่ที่เขามาเบิ่งเฮียนนะ
จ้า
บัดที่นี่อั่นพ่อใหญ่เลยว่าบ่ให้เขามานำดอกมาซองเบิ่งซื่อเฮียนเราอยู่ดีสำบายว่าซั่นว่ามาซองเบิ่งซื่อบัดที่นี่เอาเว้าซ้ำนี่ล่ะพ่อกลับกันเด้อคืนแรกคืนแรกเลยเด้บ่ได้บอกหวยบ่ได้อิหยังแต่ว่ามามา
จ้า อืม
อืม
เบิ่งความ
เพิ่นมาซองเบิ่งติ
ว่าเฮาอยู่ว่าอยู่ดีบ่นอนหลับดีบ่ขึ้นเฮียนใหม่นะ
จ้า
บัดที่นี่อันแม่ก็เลยย่างนำเราออกมามาส่งเราย่างเหยียบน้ำไปเลยเนาะเหยียบน้ำสานี่
อืม
เหยียบน้ำ
แม่นที่
ใกล้
ย่างเหนือน้ำมันบ่แม่
งานงาน
ย่างเหนือน้ำไปเลย แม่เลี้ยวเบิ่งจนว่าสุดจนว่าเขาผีโคกผีประหลอกเลยตะกี้แต่สมัยตะกี้มันได้มีเมมเนาะ
อืม อืม จ้า
แม่นครับ
พ่อพ่อมีเมมแล้วเขาเจ้าก็เลยบอกว่าเผาเขาเจ้าก็สิหามผีผ่านมานี่แล้วก็สิโค้งเขาเส้นนั่น
บ่มาเผานี่ อื
ผ่านขนาด
มผ่านหน้าบ้าน
แมนขนาดอันฤาษีเรามาเรามาเล่นแล้วขี่กายทางเราก็เลยว่าป้าดมาอยู่ทางเที่ยวแถทางผีเที่ยวตัวนี้เพิ่นวาจั่งสิ
จ้า
เพิ่นก็เลยย่างเขาเบิ่งเฮียนเออเฮียนดีอยู่ภูมิดีอยู่ว่าเป็นหยังทางผีเที่ยวก็ดีว่าซั่น ก็บ่มีหยังจักเที่ยได้ล่ะมาอยู่นี่
จ้า จ้า จ้า
อยู่ดีสำบายอยู่
อื
เอางวดนี้ก็สิจักสิคิวบ่คิวเด้อบัดนี้บ่รับรอง
ฝันแล้วบ่แม่งวน
ฝันแล้ว
ฝันจั่งใดเว้าได้บ่
ฝันตะคืนนั่นพูนตะคืนเลขออกเลยตะคืนวันที่สิบหกเลยนอน
วันที่สิบหกจะเป็นวันพระ
แม่นวันพระวันศีลใหญ่พร้อม เป็นวันศีลใหญ่ก็เลยฝัน
จ้า
ฝันอยู่แต่ว่าสิให้บอกอยู่ติมันสิบ่โดนติมันสิบ่ลืมติ
เอาจั่งใดลุง
ติ บอกบ่ให้บอกบ่อัน
ก็อยากให้บอกคนแล้วคันว่าบ่อยากให้บอกย้าน
ติ
FC คอมเมนต์ด่า
นั่นล่ะคันบ่ถือก็สิมาโทษน่ะ
ย้าน FC
ก็
นะเนาะ
ก็อยู่กับอยู่
บ่บ่บ่มีผู้ใดโทษดอกค่ะ
อือ จ้าค่ะ
ก็อยู่กับผู้บอกนั่นละอันจังซี่
จ้าก็ฝันมันความฝันเนาะมันก็
อืม
บางเทื่อมันก็ถือ
ค่ะเป็นความฝันเป็นแนวทาง
แม่นฝันว่าย่าเราเอาศีลมาให้
จ้า
ฝันฝันคืนนั่นเลยคืนวันศีลเลยเพิ่นเพิ่นบ่ได้บอกหวยดอกแต่ว่าหันยามฝันเห็นเราน่ะมันสิออกเก้าเก้า
อืม
อื
อืมเก้าเก้าเพิ่นก็เลยบอกเพิ่นเลยยกศีลขึ้นมันเป็นลายตะลองลายตะลองสมัยโบราณนั่นล่ะศีลให้เจ้าตำเอาล่ะ
ม จ้า จ้า
เพิ่นเลยว่าสินเพิ่นนี่เพิ่นซื้อมาราคาสี่สิบบาทเด้อจำเอาเพิ่นว่าซ้ำนี่ล่ะ
อ
อืม
ื ม
นี่ล่ะคำฝัน เพิ่นก็เลยว่าแม่มาเอาสินมาให้ซื้อดอกแม่สิกลับบ้านแล้วก็เพิ่นก็เลยไปย่างออกจากเรือนไปเลย
เพิ่นว่าอั่นสินตรงนี้40บาทติ
เออสี่สิบบาทเปล่าราคาสี่สิบบาทเพิ่นว่า
ราคาสิบ ราคาสี่สิบบาทให้จำเอา
อืมจำเอาซื้อมา
แต่ว่าฤทธิ์ที่แม่หมอฝันเห็นยาผู้นี้ยามใดเลขออกเก้าเก้าอันบ่ค่ะ
แม่นมันสิออกเก้าเก้าอายุเล่าเก้าสิบเก้าปีติดอยู่กับโล่งมือแล้วตายน่ะ
ถ้าหนูจำบ่ผิดปีนี้เลขเก้าเก้าออกสองงวด
อืม
แม่น
กับฝันเห็นเพิ่นสองงวด
ฝันเห็นเล่าสองเทื่อ
อืมฝันเห็นสองเที่ยก็ออกเก้าเก้าสองเที่ย
ฝันเห็นสองเทื่อออกเก้าเก้า
ถ้าเป็นงวดนี้เป็นงวดที่สามของปีนี้จะกล้าออกเก้าเก้าอีก
เป็นงวดที่สามของปีนี่จังหวัดที่แม่นบ่
อืม
โดนโดนเนาะจังฝันเห็นเล่าก็ฝันเห็นเล่าตาปางพุ่นละตาปางเก้าเก้าพุ่นละ
อืมสรุปว่าฝันต่องวดตั้งแต่คืนวันที่สิบหก
แม่นขึ้นเลขออกแล้ววันที่สิบหกที่มันเป็นวันพระนะ
เป็น เพิ่นบอกแค่สี่ศูนย์แต่ว่าเก้าเก้านะฤทธิ์ที่แม่บอกว่าฝันเห็นยายามใดเลขจะออกเก้าเก้าขึ้นหน้าจอให้แล้วเด้อค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าใกล้ๆมือนนทิยาขอสัมภาษณ์อีกเนี่ยเด้อค่ะ เพื่อเพิ่นเปลี่ยนแปลงตัวเลขจั่งใดเพื่อแม่ฝัน
จ้ะใช่ปะ
อันนี้อันนี้ อันฝันฝันรอบแรกนี่ฮะที่มันฝันธรรมดาซื่อๆเนาะฝันธรรมดาว่าเพิ่นสิเอา
แม่น
อันที่ฝันว่าเบอร์โทรเสียกับฝันหลังเลขออกจังซี่เด้ที่ว่าเออที่ว่าให้เจ้าเอาเบอร์โทรให้นะ
อันนั้นอันนี้มาให้ซื่อๆ อืม บ่
อ่าที่
กับฝันเลขเลขออกจังซี่โดนๆ
อืม
ฝันแบบนี้
คือกันแม่นแบบนี้คือกันเลย
ที่ที่งวดที่ผ่านมาที่ว่าเจ็ดสองอืม
แม่นเจ็ดสองที่ว่าเอาเบอร์โทรให้เจ็ดสอง
เจ็ดมันไปอยู่หน้าเนาะเป็นเจ็ดแปด
บ่แปดอยู่หน้า
มันเป็นเจ็ดแปดสอง
โอ้เจ็ดแปดสอง
มันเอาแปดมากันไว้กลางเนาะมันหาสิเอาแปดไว้หลักร้อย
อืม
<laughs> เอาเจ็ดกับสองมาไว้หลักสิบหลักหน่วยโอ้
โอ้ก็แปดอยู่หลักร้อยก็
อืม
ให้เกียรติมาอยู่กลางมันก็ม่วนโพดแล้วเนาะ
คือยกซ่องแล้ว
อืม
FC นี่เฮพุ่นเนาะโอ้ยเนาะ
ถือเมื่อทีบรวดแล้ว
ได้ซอยฮอดตาสีตามีตามา
โอ้อันอากาศแม่งวันนี้ไหมคือเอาได้
อืม
จังว่า
กันเลยวะ
ฝันน้อยๆส่ำนี้แม่นบ่คะแม่
ซ้ำนี่
บ่ฝันหลาย
อืมบ่ฝันหลาย
ปกติแต่กี้อั่นตามตามที่ผมอั่นฟังเบิ่งอั่นนนทิยามาสัมภาษณ์ที่ก่อนเพิ่นให้เพิ่นสิให้เป็นโตมาเลยแม่นบ่ครับอ่าเพิ่นสิบอกว่าเลขออกตัวนั้นตัวนี้
คันคันคนอื่นมาบอกนั่นสิให้เป็นโตแต่ว่าหันย่ามาคันลัทธิเลามาเลาสิบ่ให้เป็นโตเลาก็สิออกของเลาเลย ออกเก่าเก่าจั่งซี้เลย
อืม พอคันเห็นเพิ่นยามใดมันสิเป็นเลข
อืม
แม่นเก่าเก่าเลย
99
อื
อืม
ม
สิบ่ได้ตีว่าตัวนั้นตัวนี้
เพราะว่าตอนตอนตอนเพิ่นตายอายุเก้าเก้าอยู่ข้างโลง
แม่นเก้าสิบเก้าอยู่กะกะโลงเพิ่นน่ะ
ฝันเห็นเพิ่นสองรอบก็ออกเก้าเก้าสองรอบ
แม่นออกสองรอบขนาดคนอื่นฝันเห็นมาแก้ให้ฟังก็ยังออกเก่าเก่า
อืม อืม มันก็ซื้อง่ายแล้วเลขเบิ้ลบ่ต้องกลับเนาะ
อืม
อืม
น้องสาวมันฝันอันเก่าออกเที่ยที่สองยายปุ้งก็ละฝันเห็นย่าเจ้าว่าซั่นโอ้ยฝันเห็นย่าก็บ่ต้องไปซื้อตัวอื่นล่ะเก้าเก้าผู้ใหญ่บ้างสิ
อืม
ผู้น้องนักสะดำเลขอยู่เชียงใหม่นั่นคือบักหลาย
มันก็บ่ได้กลับเนาะ
อืม
เราเลขเก้าเก้าบ่เคยอั้นนี่เนาะลุง
อืมบ่เคย
บ่อั้น
อั้นบ่เป็น เพราะว่าคนบ่เคยคิดว่าเลขตัวนี้มันจะมา อืม
ผู้ลางคนเว้าตรงๆเด้อบ่มักคำแรกสิว่าบ่มักบ่มักเลขเก้าเก้าว่ามันออกยาก
แม่น เกิดมาบ่เคยถือเลข99จักเทื่อ
เขาเจ้าสิว่าบ่มักเลยแหละอันดับแรก
เป็นหยังติเขาเจ้าให้อยู่แต่ว่าบ่มักคือว่านั่นแหมมันก็เลยบ่ถูกแต่ว่าเขาเจ้าถูกดีดี
อืม ผู้เพิ่นผู้เพิ่นอันนี้เพิ่นมั่นใจเพิ่นซื้อเพิ่นก็ได้
อืม ตามลัทธิฝันนี่เพิ่นก็สิมาแบบนี้ตลอดแม่นบ่ครับย่าคันมาเพิ่นสิเอานั่นอันนี้มาให้จังซี่แม่นบ่ครับ
แม่น เอานั่นอันนี้มาให้
แต่ว่าก็สิบ่ได้เป็นว่าเป็นบอกเลขบอกเบอร์อิหยัง
อืมบ่บ่บอก
ถ้าฝันเพิ่นเพิ่นยามใดสิออกอายุตลอดแม่นบ่คะเก้าเก้าเลย
ฝันเห็น
โอ้อายุเพิ่น99ปีก็สิออก99ตลอดเลย
ก็ฝันเห็นเลาปีละเทื่อสองเทื่อจั่งซี้ล่ะ
อื
อืม
มแล้วพอผู้ชายที่เพิ่นมาบอกงวด53กับ35ยังบ่ทันมาเข้าฝันแม่นบ่คะแม่
โดนโดน บ่บ่ทันได้เห็นอยู่ไปไปทางใดบุ
อืม ที่เพิ่นว่าไปซื้อไว้เด้อมันสิออก05นั่นแหม <laughs> กับงวดนั้นเพิ่นว่าซื้อไว้เด้อมันสิออก53นั่น
มันบ่มีเวลานอนวันเลยเดี๋ยวนี้อยู่อนามัยยากคันได้นอนล้มหัวลงมันได้โลดบ่มีเวลานั่นเลยเทิงหมอทุกหมอก็มากินข้าวนำอยู่หั้นอยู่ในห้องน่ะแม่น่ะหม้องหม้อง
อืม อื
อืม
นวดนั่น
ม
พากันนั่งมากินข้าวอยู่หั้นแล้วก็คุยกันเลยบ่ได้นอนวัน
ค่ะ อืมเอาทุกทุกเที่ยที่แม่ได้แม่นอนกลางเว้นแม่นบ่คะ
คันได้ แม่นนอนหลับกลางวันเลยแม่นมาบอก
นอนอยู่อนามัย
โอ้นี่สุดยอดแล้วคันนอนเว้น
เออมานอนหลับคันล้มหัวลงสิฝัน
มันได้ยามเว้นนี่สุดยอดเลย
บัดทีนี้ผู้ภารโรงนั่นเพิ่นก็เพิ่นก็ได้คือกันแต่ว่าเลาสิบอกปึ๊ดเที่ยเดียวเลาก็บอกถูกคือกันเดะผู้ภารโรง
อ
อื
ื
ม
ม
งวด30เลาบอกหมู่ซื้อเลขให้เด้อ30เว้าส่ำนี้เลาบ่เว้าหลายคำ
อ
ได้อยู่ไสืล่ะอยู่นี่ล่ะเลาก็ว่าจั่งซี้ล่ะบ่เว้า
ม
งวดมึงหันเพิ่นได้นำแม่บ่ครับ
บ่เพิ่นหั้นเพิ่นบ่ซื้อแม่นซื้อก็มันก็บ่ได้ก็ซื้อ
บ่อันอันเพิ่นเพิ่นได้ตัวเลขเพิ่นได้ความฝันของเพิ่นแหม
บ่บ่ได้ถามเลา
บ่
บ่ทันได้ถามกันเท่าเดี๋ยวนี้ อั่น
เอาเพิ่นอยู่บ้านไหนครับลง
อยู่บ้านคำไม้แก้วอยู่คนละบ้าน
โอ้เพิ่นอยู่บ้านคำแก้วเลยบ่
เออเพิ่นอั่นเพิ่นไปรับ อั่นกำนันแหนบทองนำผัวเลาก็เลยบ่ได้คุย
โอ
อื
้
กัน
โอ้ผัวผัวเป็น
ม
ผัวเป็นกำนันผัวเลาได้แหนบทองก็เลยไปกรุงเทพนำกันเลยบ่มีเวลาคุยกัน
กำนัน อืม อื ม ครับ
แต่ว่างวดนี้แม่ฝันกลางคืนที่ฝันเห็นยานี่ฝันกลางคืนแม่นบ่คะ
จ้ะ ฝันแต่กลางคืนบ่เคยฝันกลางฝันอยู่เรือนนี่
ฝันอยู่เฮือนเฮานี่เนาะ
ฝันอยู่เรือน
ฝัน
ทุกเที่ยที่ฝันเห็นยาก็ฝันอยู่เรือนแม่นบ่ที่มันออกเก้าเก้า
แม่นแม่น
พิจารณาเด้อพี่น้องนะคะก็มี40กับ99นะคะ99ก็เป็นเลขที่ซื้อง่ายซื้อได้เลขบ่ดังบ่อั้นนะคะเลขบ่ต้องกลับนะคะสำหรับคนทุนน้อยนี่ห้ามพลาดนะคะ แนวทางของคุณแม่หมอก็บ่มีหลายคู่เด้อค่ะ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นความฝันเพิ่นฝันเห็นงาเพิ่นซื่อๆเด้อครับ
อ้า
เด้อบ่เพิ่นบ่ได้มาบอกตัวเลขนะครับบ่ได้บอกตัวเลข แต่ว่าตามลัทธิเพิ่นนี่เพิ่นว่าคันฝันเห็นงามันสิออกอายุเพิ่นคือ99นะครับ แต่ว่างาเพิ่นมานี่เพิ่นเอาเพิ่นเอาสินมาพร้อมมาให้ราคา 40 บาทเพิ่นว่าเพิ่นซื้อมานะครับอ่าลองเบิ่งนะครับหาเที่ยเป็นโชคลาภอีหลีหาเที่ยมีบุญวาสนาต่อกันนะครับ พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ดีไม่แห้งโชคๆมันมาน้ำกันทุกท่านทุกคนนะครับ เด้อเดี๋ยวจังมาตามคุณแม่เพิ่นอีกเที่ยหนึงนะครับ
เดี๋ยว จังจะมาตามอีกนะคะอ่าขอบคุณแม่หลาย ๆ เด้อค่ะ ที่นั่งเสียสละคุยนำนะคะค่ะขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะ
ครับ
อ๋อ
คะ สุขๆมันๆเฮงๆ ปัง ๆ ค่ะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เที่ยมันเปลี่ยนแปลงก็สิโทรบอกดอก
ครับสวัสดีครับ
จ้า
จั่งเอาลงนี่เนาะจ้ะ.